สวัสดีครับ Master Certified Used Car สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ก็มีรถ เข้าใหม่มาแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ Hyundai H-1 นะครับคันนี้เป็นตัว Elite นะครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ สภาพ สวยมากนะครับผมสีฉ่ำๆกันเลยภายในก็ ดูสะอาดมากๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบคันของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ มาดูสภาพด้านหน้ากันนะครับ สภาพด้านหน้านะครับผมไฟทั้งสองข้างนะครับ ก็โคมไฟก็ดูใสสะอาดดีนะครับ ผมไม่มีขุ่นเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่มีโลโก้ Hyundai ติดมาให้ด้วยนะครับ สภาพก็เงาๆกันเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับก็มี ไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะครับ ผมล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆติดมาจากโรงงานเลยนะครับมา สภาพสวยๆอย่างที่เห็นกันเลยนะครับคันนี้ถ้าสังเกตดูได้นะครับ ก็จะมีม่านติดมาให้รอบคันเลยนะครับ ทั้งฝั่ง คนขับแล้วก็ ทางห้องผู้โดยสารนะครับ ด้านหลังก็ติดมาให้รอบคันกันเลยนะครับ สภาพด้านหลังนะครับ ผมโคมไฟสองข้างนะครับ ก็ไม่มีขุ่นเลยนะครับ ผมใสมากๆแล้วครับ มีโลโก้ Hyundai นะครับ โลโก้ H-1 นะครับ โลโก้บอกชื่อรุ่นติดมาให้อยู่ครบๆเลยนะครับคันนี้ สภาพเงาๆอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ ก็สังเกตได้นะครับ มีผ้าม่านติดมาให้นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ รถคันนี้นะครับก็ พวงมาลัยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีลอกเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับรถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลครับผมอ่า แต่สภาพนี่ดูสวยๆกันอยู่เลยนะครับคันนี้สภาพใหม่กริบเลย วิทยุนะครับก็เป็นอของ โซนี่ นะครับ หน้าจอ แอร์นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สภาพเบาะใหม่มากๆนะครับ คันนี้นะครับ สภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีล้มเลยนะครับ ปีกนี่ยังแข็งๆกันอยู่เลยนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สะอาดมากๆคันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังนะครับทางฝั่งของคนขับนะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของนะครับ หรือว่าจะวางเท้าก็ได้นะครับ จะวางแก้วน้ำวางของนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย นี่แล้วก็มีจอติดมาให้ด้วยนะครับ สภาพเบาะคู่หลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับเอนได้แล้วก็ สามารถตรงขานะครับ ก็สามารถปรับยืดขึ้นมานะครับ เพื่อให้นั่งสบายได้ยิ่งขึ้นนะครับ สภาพเบาะด้านหลังก็สวยงามเลยครับ ไม่มีรอยเลยคันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ รถคันนี้ผลิต สิบห้าจุดสิบหก นะครับ สภาพสวยมากผมบอกเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ คันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ